ฉันเสียเงินมานะเนี่ยแล้วฉันมารออย่างนี้เหรอทำไมคุณดูแลทัวร์ไม่ดีอ่ะปล่อยให้ลูกทัวร์หายไปฉันเดือดร้อนไหม
ครับ
คะ
แถวนี้มีมีอนามัยไหม
เฮ้ย
คุณจะหาหมอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แป๊บหนึ่งนะคะ
ไอ้ ไอ้คุณเฮ้ยนี่นี่ว่า
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทำไมอ่ะคุณรู้เปล่าคนทัวร์ทั้งทัวร์เนี่ย หกเจ็ดสิบคนรอคุณอยู่คนเดียวเขาไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะรอคุณต้อง
เออ
เออ
ตาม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 อย่างนี้เมื่อเช้านัดเก้าโมงนะคุณลงมาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ ครับคือ
เวลากินอาหารคุณก็กินช้า คนอื่นอิ่มหมดแล้วคุณยังนั่งกินอยู่เลย
ไม่คือ
ถ้าเผื่อว่าเดียวคุณก็พลาดมาทางนี้คุณคิดดูที่ทั้งทัวร์รอคุณคนเดียวฉันไปไหนไปไม่ได้เลย งงไปหมดเลยว่าตายมาถึงอิตาลีว้ายไม่เห็นที่เดียวว้ายตายแล้วว้ายว้ายว้าย
เอาเป็น
พี่นี่คนไทยเฮ้ยเจนนิเฟอร์อุ้ย
ผม
ฉันเป็นคนไทยฉันเป็นนางแบบที่เมืองไทยค่ะ
ตายแล้ว อุ้ยตายแล้วจำได้ที่มีข่าวกับเสียไงแล้วก็ท้องมาทำนี่ที่นี่ไง
เคยเห็นครับ
ว่า
ฉันไม่เคยท้องค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะจริงหรือไม่จริงผมว่าเราเราควรให้เกียรติเขานะครับครับผม
ก็ให้เกียรติไงคะก็นึกได้ไงก็เลยต้องพูดไปก่อนไงเดี๋ยวจำไม่ได้
เอาเป็นว่าผมขอโทษคุณแล้วกัน
ขอโทษนะหายนะคะ
โอ้
แล้วจะหายนะคะเนี่ยอุ้ยตายหายเลยนะพี่เนี่ยอุ้ยตาย
เอางี้กัน
ไม่หายโกรธเลยไม่ได้เดินตั้งสี่ห้าชั่วโมงหายโกรธเลยว้ายแป๊บเดียว
ยังไงยังไงก็
เอางี้ครับพอกลับถึงเมืองไทยก็ผมจะบวชให้คุณเจ็ดวันครับ
เออ
ว่าดี
โอ้ดีค่ะฉันไม่มีลูกชาย
ฮะ
คุณ
อุ้ยตายจะล่ำลากันอีกนานไหมคะเนี่ยอุ้ยตายพบรักต่างแดน
เจนนิเฟอร์ครับ
ค่ะ
โอ้
ถึงแม้เราจะเจอกันชั่วแวบชั่วครู่ผมว่าเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ
ฉันดีใจที่เจอคุณนะคะ
อุ้ยตายแล้วใจง่ายจับไม้จับมือกันด้วยทุเรศที่สุด
ขอให้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ
โอ้
คุณพงษ์
โอ้อาวร
คุณพงษ์
เขา
อะไรอาวรณ์นะทุเรศ
คุณพงษ์
คนรักจะจากไปแล้วอ่ะ
ห่วงหาอาทรผมใช่ไหมครับ
แหวนฉันค่ะในมือคุณ ฉันจะไม่ลืมคุณ
ความจำนี้ผมจะจำไปจนนิรันดร์รันรัน
My love, love you, love you, anything. So goodbye, bye bye.
คุณกลับมาหาฉัน
ผมลืมขากล้อง ขากล้องอันสองแต่แรกคือผมคิดถึงคุณ นี่ผม ผมหนีทัวร์มาอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย
เออ
ฉันทำให้คุณลำบากหรือเปล่าคะ
ผมไม่อยากเที่ยวไหนแล้วฮะ ผมว่าโลกนี้น่าอยู่มากนะฮะเมื่อมีคุณ ทำไมคุณตัวเตี้ยจังอะ คุณเดินพอคุณเดินพ้นสายตาว่าคุณดูเตี้ยมากเลยอะ
ฉันดีใจจังเลยอะที่เกิดมาเจอคุณน่ะ
หิมะอิตาลีเหมือนโฟมเลยอะ
ใช่
รอดใช่ไหม
รอดรอดรอด
มาทำอะไรเนี่ย
ฉันฉันมาเดินเล่นฉันมาพายเรือค่ะ
คอคุณขาดปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คอขาดบ้าบอยหมวกปิดตาคุณค่ะ
มานี่นี่
เออ แค่พายเรือกันเองค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
พายเรืองั้น
ค่ะ
พายเรืองั้นเหรอ
ค่ะ โอ้
ผมรู้นิสัยคุณ ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณไม่มีคนอื่นแล้วเหรอฮะถึงมายุ่งกับแฟนของผม
เอ้าผมไม่ไม่เศร้าเขาเป็นแฟนคุณนะครับ
ไม่ทราบ
โอ๊ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ผิดเหรอ
คุณทำอะไรผู้หญิงอ่ะ
ชกท้อง
ไม่เห็นเหรอ คุณทำเป็นประจำเรื่องชกท้องผู้หญิงเนี่ยฮะ เขาไม่ยอมคุณก็ปล่อยเขาไปสิ
ไปเลย
ไป
ไป
เจอกันใหม่นะคะ
แค่เรารู้จักกันมันผิดเหรอครับ
คุณอยู่ที่นี่ปะเนี่ย
ผมมาเที่ยวอะ
มาเที่ยวเพิ่งเพิ่งรู้จักกันชอบเขาแล้วอ่ะ
ครับ มันมันผิดเหรอครับ
ถ้าวิ่งจะจะสู้ดิ
อะไร
มึงมึงต้องเสียเปรียบดิ อย่าสู้ดิ
บะบะ
เล่นแล้วทำสู้สู้เล่นแล้ว
ห้ามห้ามห้ามสู้ สู้จะแพ้ไง
ไม่เอาไม่สู้เลยไม่เอาเลย
เออ
สู้เสียเปรียบเดี๋ยวชุดยับอ่ะ
แล้วจะเอาแขนมาทำไมอย่างนั้นนะฮะ
ก็คือมันมันมันจะสู้แต่ไม่ต้องต่อยไงแค่ง้างเฉยๆให้พี่ต่อยคนเดียว นักไปเล่นนักไปนะเอา
มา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  โอ้ ผมไม่สลบเนอะ
ก็ก็ตลบสิเฮ้ยมีเลือดมีอะไรออกมาด้วยอ่า อย่าพ่นใส่นะ โอเคเฮ้ย เออ เออนี่เหมือน จำไว้ เลือด เลือด
สวัสดีครับ มีเครื่องกรองน้ำใช้ยังครับ
อ้าว มาขายเครื่องกรองน้ำเหรอครับ
ครับผม
มาเป็นเกมบอลเลย
มันต้องกรองกันด้วยนะครับ
ปลอมตัวมาป่ะเนี่ยเกมบอลป่ะเนี่ย
รู้ก็ดีแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ
เองนี่มันล้นหาที่
ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ ไม่รู้ใครตีหน้าผมเนี่ย
นี่รู้จักกันเนี่ย
นี่คือเพื่อนฉันเอง ไอ้พวก นี่มันเทคนิคและเทคโนเนี่ย ตีไม่รู้ตัวเลย
ไอ้ชูใช่ไหม
ไอ้พง เฮ้ย เอ็งมีเพื่อนแบบนี้เนี่ย เอ็งไม่ ไม่คิดซะก่อนวะ
นี่แกกล้าทำเพื่อนที่รักของฉันเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้พ่อลง เวลาปล่อยอ่ะอย่าทีขยักนะ ทีเดียวเลยทีละขยักมันมีน้ำลายปน นี่แกกล้าทำเพื่อนฉันเหรอวะเนี่ย ไอ้พงษ์ฉันชู เดี๋ยวก่อนขอถามสองคำ
ทำไม
จะแต่งหน้าทำไม
นี่แกถูกยิงเหรอ
เฮ้ย ถอยไป เฮ้ยงานนี้มันต้องฉันเอง
ขอบใจแกวะ เปิด
แขนสั้นๆ
โอ้ย
งานนี้มันต้องตายกันไปข้างแล้ว เสือชีต้า เสือดาว นี่คือบริการของฉัน
แต่ละคนหามาจำๆนั่นเลยนะ เลิกเสร็จเขาไปไหนวะเนี่ย
อ๋อ
มึงไอ้สองคนไอ้เท่งไม่เคยแบ่งกูหรอก เฮ้ยเอาเอาเอ็งเอาอาวุธมาเหรอวะเฮ้ยไอ้
เฮ้ยไอ้พงษ์ ไอ้พงษ์ช่วยงานนี้ฉันกลับก่อนดีกว่า
เสร็จงานนี้แล้วแกต้องไปโรงพยาบาลนะ
เฮ้ยผมว่าก่อนไปโรงพยาบาลพาฉันไปหาห้องน้ำล้างตัวก่อนดีกว่า เอา มันก็เหนียวก็ไม่ใหญ่มาใช้ข้างหลังอีกเนี่ย
นี่มันโดนคางมันเหนียวเหนียวคาง
โอ้ แค่เหนียวอันเนี้ยนี่ เข้าไปมาชิดตัวมันหลอกล่อมันให้ดี
เออเอาจริงนะเอาจริง มาอยู่กับฉัน
นี่มานี่เอา
ฉันทำนางแบบอยู่
เนี่ยสุดท้ายก็เสร็จทุกราย
ไปอยู่กับฉันฉันจะปั้นให้โด่งดังเลยมาตรงนี้
ครับ
พาน้องเข้าไป
มานี่
ไป แล้วทีหลังจำเอาไว้ เอ็งเจ็บตัวแน่
นี่มันเป็นใครวะเนี่ยฉันอยากรู้เหลือเกินไอ้พงษ์
เฮ้ยอย่าจับตัวที่เหนียว
แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เฮ้ยขอบใจมาก ที่จะไม่ได้แกช่วยแล้วก็ฉันคงเละแน่เลยอ่ะ
แกนึกไงมาอยู่ที่นี่วะเนี่ย
มาเที่ยวมาเที่ยวกี่ปีแล้วแกไม่ได้กลับกี่ปีเนี่ย
สองปี
เฮ้ยกลับไปแล้ว เมืองไทยคดีความแกหมดแล้ว แล้วแกอยู่นี่ทำอะไรกินเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรกินที่เกาะเมีย
เออ
ทุกวันนี้เมียเลี้ยงเมียเลี้ยงมันยังด่าเลยพูดถึงแล้วมันก็เศร้า
เออน่ะ
ชีวิตนะครอบครัวนะ
ชีวิตคู่กันนี้แหละ
มันต้องมีบ้างอะพง
มันไม่เข้าใจไงโดน
ใครจะไม่รู้อะ ใครจะไม่รู้ว่านับไข่ไม่ได้ แค่กูนับไข่แค่นั้นเอง
คือคือต้มไข่จะไปไหว้หลวงพ่อโสธร
จะไปแก้บอล
ไข่ทั้งหมดกี่ฟองนะ
ร้อยเก้าเก้า
พอมาถึงบ้านปั๊บ
อยากจะนับไข่
แล้วเมียว่า
ไม่ต้องนับมันนับแล้ว
แล้วไงต่อเท่านั้นแหละ
มันไล่ออกจากบ้าน
เราก็กลัวไข่ไม่ครบ
เออพวกไข่ขาดทำไงอ่ะ
ก็แก้บนก็แก้ไม่ขาด
ถูกต้อง
เราก็อยากจะนับไข่
เราหวังดีไงเพราะเราบนไว้นี่
เออ
เออเราก็ต้องนับให้ครบ
เออ
เผื่อมันขาดไปใบหลานเอาไปกินใบทำไง
ก็ไม่ครบ
มันขาดแล้วเท่ง
เออ เราจะนับไม่ให้นับ
ไม่ให้นับมันบอกมันนับแล้ว
แค่นั้นแหละ
ไล่ออกจากบ้าน
โอ้นี่ก็สบายออกจากบ้านก็สบายเราอะ ตะเวนตะเวนแถวคอนโดใช่ไหม
โอ้สบายอยู่แล้วไปกับ
เนี่ยแกชอบทำตัวเป็นฮีโร่เนี่ย
ฉันเลียนแบบเจมส์บอนด์
ทำไม
ฉันยืนแล้วฉันเมื่อยลุงลุงยืนหน้ามืด
เออเหรอเฮ้ยฉันต้องคุยกับแกนานแล้วล่ะงั้นน่ะเพราะดูดูภาพแกแกแกคุยอยู่ไม่นานหรอก
ทำไมอ่ะ
แกชอบทำตัวเป็นฮีโร่อ่ะแต่ขอบใจมากเลย
ยังไงฉันต้องช่วยแกตลอดว่ะเพื่อนแกคือเพื่อนรักของฉันทำมีปัญหาโทรหาฉันเลย แล้วเดี๋ยวเจอกัน
นี่คุณดูแล คุณดูแลภาษาอะไรคุณดูแลยังไง
ตามมาครับตามมา
ฉันจะได้เที่ยวไหมเนี่ยตกลงฉันจะได้เที่ยวไหม
ฮะ
ฉันจะได้ไปที่อื่นอีกไหมคุณทำทัวร์ภาษาอะไรฮะ
ก็ทำทัวร์ภาษา
คุณปล่อยให้ลูกทัวร์หนีอ่ะ
เขาไม่ได้หนีเขาไม่มา
อ้าวนี่ไง
อ้าวสวัสดีครับ
นี่มาเที่ยวต่างประเทศคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่ใช่เที่ยวหน้าบ้านคุณไม่ใช่ตลาดสดนะคุณ
อ๋อ ผมก็บอกแล้วไงบอกว่าเดี๋ยวผมไปเจอที่โรงแรมผมผมขอเที่ยวผมเอง
ครับ
เรื่องอะไรวะพงษ์
ทัวร์เราต้องไปพร้อมกันถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งเราก็ไม่สามารถขึ้นรถบัสออกจะได้ครับ
โอ้จะได้ทำอะไรไหมเนี่ยจะได้ทำมาหากินเลยไหมเนี่ยจะได้เที่ยวเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยมันจบเรื่องนี้ไปก่อนดิวะ
จะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ย
มันต้องแก้แค้นก่อนสิไอ้พงษ์มันทำเราถึงขนาดนั้น
แล้ววัน
ไอ้นี่ใครอ่ะคุณเป็นใคร
สวัสดีครับ
ครับผมเพื่อนไอ้พงษ์
เดี๋ยวก็เจอผู้หญิงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนอ่ะ
นี่เพื่อนรักผมเลยนะเนี่ย
แล้วแต่
เขาอยู่เขาอยู่อิตาลีมาสองสามปีแล้ว
อ๋อคุณ
ใครถามอ่ะ
อ๋อ
เรื่องนี้ขอร้องนะเจ๊ให้จบไปก่อน ผมต้องเอาคืนทำผมขนาดเนี้ย มันเอาไว้ไม่ได้หรอก
เรื่องมาแล้วแล้วไปนะ
ไม่ได้เฮ้ยไอ้เตี้ย
เฮ้ย
เออคุณครับผมว่าเราไปก่อนดีกว่าฮะ
ไอ้หน้าหัก
เฮ้ยที่เมืองไทยก็